คุณผู้ชมคะดราม่าร้อนๆที่เกิดขึ้นค่ะกับทนายคนดังเมืองภูเก็ตนะคะคุณผู้ชมเอาจริงๆทนายคนนี้ก็เคยถูกแฉ
อ่า
เอ่อเรื่องของพฤติกรรมอะไรบางอย่างผ่านทางแบบรายการทีวีมาแล้วนะคะแต่คราวนี้ค่ะก็ถูกแฉอีกรอบหนึ่งจากลูกความของเขาค่ะและคนที่เอามาเปิดเผยค่ะก็คือเพจของท่านเปานั่นเองบอกว่าผู้ชายคนนี้ค่ะเขาก็ไปจ้างทนายคนหนึ่งมาว่าความในคดีให้สุดท้ายมารู้อีกทีหนึ่งว่าทนายความที่เราไปให้เขาว่าความอ่ะดำเนินคดีอ่ะ
อ๋อ อืม
กลายเป็นว่าไปแอบแซบอะกับเมียของเขาแบบนี้
อืม อืม
และยังไม่พอพอรับเงินในการว่าความเหมือนกับว่าทิ้งคดีของลูกความทันที
ครับ
พิพิกัดก็คือภูเก็ตแบบนี้ค่ะเขาก็มาขอความช่วยเหลือนะคะแล้วก็เป็นแชทแชทหนึ่งลักษณะข้อความเอ่อข้อความเหมือนกับปรึกษาปัญหาของการรับประทานยาหรือเปล่า
อืม เออ ฮะ
เนี่ยอย่างเช่นเรื่องของการแบบกินยาชนิดหนึ่งอะไรแบบนี้ เนาะถ้าหากว่ากินน่ะต้องแบบกินยา
อืม อืม
ตามเภสัชไม่แนะนำนะเดี๋ยวมีลูกย่างเออลูกยาก
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นยาคุมฉุกเฉินหรือไม่อย่างไร ใช่ไหมอ่ะ
<laughs> จะมาถามเรื่องยาคุมฉุกเฉินทำไมใช่ไหม
โอ้
เออเออเออก็น่าคิดอืม
แต่ก็ถามได้นะ อ่าค่ะอีกคนนึงก็มีความรู้เรื่องของยานะอ่ะแต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
อืม
มีการระบุข้อความแบบนี้ค่ะว่าสามีคนหนึ่งไปจ้างทนายคนหนึ่งทำคดีความให้แต่ว่าสุดท้ายมารู้อีกทีหนึ่งว่าทนายความที่ทำคดีแอบแซบเมียตัวเองยังไม่พอรับเงินปุ๊บก็ทิ้งคดีให้กับลูกความทันทีเลยนะคะ
ครับ
คือพอโพสต์นี้ถูกโพสต์ไปค่ะคนมาวิจารณ์เยอะมากเลยตั้งคำถามว่าทนายคนนี้เป็นใครกันนะจะใช่ทนายคนที่เป็นคนดังของภูเก็ตที่เคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้หรือไม่อย่างไร ล่าสุดทีมข่าวของเราก็เลยตามไปเจอกับหนุ่มต้นเรื่องค่ะเขาขอใช้นามสมมุติว่ากุดละกันอายุ ยี่สิบเก้า ปีเขาบอกแบบนี้ค่ะว่าเมื่อประมาณเมื่อปีก่อนเนี่ยนะตัวเขาเองอ่ะ ถูกจับเรื่องของคดีพกอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตปรากฏว่าได้รับการติดต่อจากทนายความคนดังคนนี้ล่ะค่ะอาสาว่าความให้แต่ไม่ได้อาสาฟรีนะเรียกค่าจ้าง สี่หมื่น ค่ะก็รับปากว่าจะช่วยดำเนินการให้จนกระทั่งจบคดีเราไม่รู้จักเขาแหละแต่ว่าบังเอิญไปเจอกันที่ศาลต่อมาตัวของนายกุดผู้เสียหายก็ไปยอมรับข้อกล่าวหาในชั้นศาลคือยอมรับเพราะอะไรตามคำแนะนำของทนายความมันก็เลยนำไปสู่การพิพากษาจำคุกหนึ่งปีหกเดือนทนายความบอกกับเขาว่ายื่นอุทธรณ์ได้นะแล้วก็ขอเงินเพิ่มอีก ห้าหมื่น รวมกันเป็นเนี่ยนะคะทั้งหมดทั้งมวลแสนหนึ่งค่ะ
อืม
โดยทนายยืนยันว่าคุณใช้ชีวิตข้างนอกได้ปกติเลย สองสาม ปี ระหว่างการรอคำพิพากษานะคะทีนี้ตัวของกุดเริ่มสงสัยพฤติกรรมของทนายเนื่องจากว่าถ้อยคำในคำอุทธรณ์เหมือนมันไม่ให้น้ำหนักให้เขาชนะคดีเลยอะ
ครับ อ๋อ
เอกสารหลายอย่างก็ชวนให้เชื่อได้ว่าเขาอาจจะไม่พ้นโทษเรื่องของการจำคุกจริงๆ
อืม
ทีนี้เขาก็เครียดค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าความสัมพันธ์กับแฟนมันก็เลยเริ่มระหองระแหงทะเลาะกันรุนแรงแฟนออกจากบ้านไปไม่กลับมาหาเขากระทั่งตัวของคุณกุดไปพบข้อความในโซเชียลคือทนายคนนี้มันมีการโพสต์ข้อความสื่อในลักษณะใกล้ชิดกับแฟนของเขาอะที่ออกจากบ้านไป
อืม ฮะ
ลักษณะว่าเขาอยู่กินกันในฐานะคนรักกันค่ะ
เขียนร้องเรียนอ่าพอผมไปดูไปดูดูเฟซบุ๊กอีกทีนึงบอกว่าไปทราบเรื่องอีกทีนึงว่าว่าเขากับกับทนายคนเนี้ย แบบไปได้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ แล้วผมก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วบอกเพราะว่ามันคดีผมก็ทักถามเขาก็บอกเออไปตามนัดเลยอะไรเงี้ยพอผมไปไปไปศาลรอบที่สองเลยนะพี่ เขาพอพอวันนั้นเขาให้ให้ผมตัดเออเขาให้ผมรับรับสารภาพใช่ไหม พอเขาให้ผมรับสารภาพเสร็จปุ๊บ ศาลก็ตัดสินผมออกมาหนึ่งปีหกเดือน
ตัวของคุณกุดเขาก็ไปร้องเรียนต่อสภาทนายความจังหวัดภูเก็ตนะคะแต่ทางนั้นก็บอกว่าต้องส่งคำร้องไปยังสภาทนายความแห่งประเทศไทยก็ส่งเรื่องไปแล้วค่ะเดือนกว่าทุกอย่างมันก็เลยเงียบๆเขายังบอกด้วยนะในเมื่อเขาเอาแฟนผมไปแล้วอ่ะผมขอแค่ความยุติธรรมของผมว่าต้องได้รับการดูแลที่ดีกว่านี้ผมไม่อยากติดคุกเพราะว่าความไว้ใจคนผิดคนค่ะ
อืม ครับ
เจ็บปวดค่ะเขาบอกว่าเสียเงินเสียแฟนและอาจจะต้องติดคุกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวรอทางฝั่งทนายด้วยนะครับ
ค่ะ